ถ่ายรูปนี้ก่อน ดูก่อนถ่ายรูปก่อน นี่ทำอะไรอยู่ นะ
พี่ก็ชอบคลิปนี้ฝาก นี่ผมได้ครับก็อยู่กันอีกแล้ว ก่อนอำลาบางกะปิ2 วันวันนี้วัน เหลือ2 วันสุดท้าย เราที่ได้ไปลงประจำเลยแล้ว ก็จะมาดึกกันแบบนี้ให้ดูอีกครั้งหนึ่ง นี่คือบ้านเรา อำลาก่อนนะบางกะปิ แล้วก็ เอาอำลา วัดศรีบุญเรืองด้วย แล้วก็ บวัน อำลาร้านต้มแซ่บขนม ร้านมาหมี่ด้วย แล้วก็ เอาอำลาตลาดมีนบุรี อำลา ยายป้าพีน อำลาโรงงานบริษัทใบตองเจอรี่เขา ชน อำลาด้วย อาจจะที่เราเคยไป วันนี้ก็อำลาตรงแถว อำลา ท่าน้ำนนท์ที่เราเคยไปท่าน้ำนนท์แล้วก็อำลา แต่เมื่อวาน อำลา ท่าเรือนนนทบุรี ไปด้วยว่าไม่ได้แข่งคลิป กลับมาทีก็คือตุลาคม งานที่เคยไปอีก ที่เคยไปอีก มีแต่ที่เยอะ อำลาตลาดบาง อำลาตลาด ปากเกร็ด แล้วก็อำลา ตลาดคนเดินเล่น อำลาเดอะมอลล์ท่าพระ อำลา วัดท่าพระ เดอะมอลล์ท่าพระ อำลารถมีหลายสายหลายเส้นทาง อำลา ลุง64และปอเบอร์10เบอร์9อีกไม่นานก็ครบเตรียมประกาศ ขายแน่นอน ยังไงก็เป็นคนซื้อต่อ เบอร์6เบอร์10เบอร์9 เตรียมประกาศขายแน่นอน ไม่รู้ลุงได้ทำร้านที่บ้านเราหรือเปล่ายังไม่ทราบเลย เดี๋ยวนี้ก็อำลาขนมแล้ว